ถ้าพี่น้องสร้างบ้าน โดยที่ไม่มีพระเจ้าเป็นประมุขในบ้าน พี่น้องก็สร้างบ้านก็ได้แค่อาคาร แต่ถ้าเกิดพี่น้องสร้างบ้านโดยพระเจ้าเป็นพระเจ้าของบ้านนั้น จะเปลี่ยนจาก house ไปเป็น home คือเปลี่ยนจากอาคารนั้นกลายเป็นครอบครัว
C G N T V.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life นะครับ กับผมอาจารย์วาระ มีชูธนครับ ในเช้าวันนี้เราอยู่ด้วยกันในพระคำเอสราบทที่ เจ็ด ข้อที่ หนึ่งถึงสิบ ครับผม
เอสราบทที่เจ็ด ข้อหนึ่งถึงสิบ
ต่อมาในรัชกาลของอาราธาเซอร์ซิส กษัตริย์แห่งเปอร์เซีย เอสราบุตรเสไลอา ผู้เป็นบุตรอาซาริยา ผู้เป็นบุตรฮินคียา ผู้เป็นบุตรชัดลูม ผู้เป็นบุตรสาดก ผู้เป็นบุตรอาหิทูบ ผู้เป็นบุตรอามาริยา ผู้เป็นบุตรอาซาริยา ผู้เป็นบุตรเมลาโยธ ผู้เป็นบุตรเสราฮิยา ผู้เป็นบุตรอุสซี ผู้เป็นบุตรบุคี ผู้เป็นบุตรอาบีชูวา ผู้เป็นบุตรฟีเนหัต ผู้เป็นบุตรเอเลอาซา ผู้เป็นบุตรอาโรนมหาปุโรหิต เอสราคนนี้ได้ขึ้นไปจากบาบิโลน ท่านเป็นธรรมจารย์ชำนาญในเรื่องธรรมบัญญัติของโมเสส ซึ่งพระยาเวห์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลประทานให้ และกษัตริย์ประทานทุกอย่างที่ท่านทูลขอ เพราะว่าพระหัตถ์ของพระยาเวห์ พระเจ้าของท่านอยู่กับท่าน มีบางคนในคนอิสราเอล และในบรรดาปุโรหิต บรรดาคนเลวี บรรดานักร้อง และคนเฝ้าประตู และบ่าวไพร่ประจำพระวิหาร ได้ขึ้นไปด้วย ถึงเยรูซาเล็มในปีที่เจ็ดแห่งรัชกาลกษัตริย์อาราธาเซอร์ซิส และท่านมาถึงเยรูซาเล็มในเดือนที่ห้า ซึ่งเป็นปีที่เจ็ดของกษัตริย์ เพราะในวันที่หนึ่งของเดือนที่หนึ่ง ท่านได้เริ่มขึ้นไปจากบาบิโลน และในวันที่หนึ่งของเดือนที่ห้า ท่านมายังเยรูซาเล็ม เพราะว่าพระหัตถ์ประเสริฐของพระเจ้าของท่านอยู่กับท่าน เพราะเอสราได้ตั้งใจของท่านที่จะศึกษาธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ และทำตาม และสอนกฎเกณฑ์ และกฎหมายของพระองค์ในอิสราเอล
ในพระวจนะคำเอสราบทที่ เจ็ด ข้อที่ หนึ่งถึงสิบ นั้นเราค้นพบว่า เอสราท่านกำลังได้เดินทางจากบาบิโลน มาสู่กรุงเยรูซาเล็ม ขณะที่พระวิหารสร้างเสร็จแล้ว มี การถวายพระวิหารเกิดขึ้นแล้ว พระเจ้าด้วยน้ำพระทัยของพระองค์ส่ง คนคนหนึ่ง ที่เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้าน พระวจนะคำทางด้าน กฎต่างๆได้ศึกษามาอย่างดีและติดตามพระเจ้าอย่างดีแต่มีประโยคหนึ่งครับขณะที่พระวจนะคำในตอนนี้กำลังบ่งบอกว่าท่านเอสราเป็นใคร ฉลาดขนาดไหน มีความรู้เยอะขนาดไหนแต่มีประโยคนึงครับที่ผมเชื่อว่าเป็นแก่นหลักในชีวิตของเอสราเลยประโยคนี้เป็นประโยคที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนที่ติดตามพระองค์จริงๆหลายครั้งหลายตอนมากแล้วเห็นว่าพระเจ้าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ผ่านคนบุคคลเหล่านี้ที่มีประโยคนี้ครับ ฟังดีๆนะครับประโยคนี้บอกว่า พระหัตถ์ของพระเจ้าทรงอยู่กับท่าน ประโยคนี้ประโยคเดียวเลยครับที่ทำให้เอสรา ไม่ว่าจะไปที่ไหนจะเดินทางพระคัมภีร์บอกว่าเดินทางจากบาบิโลนมาถึงเยรูซาเล็มอย่างรวดเร็วมากเลยเพราะว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าทรงอยู่กับท่านสิ่งที่ท่านไปกำลังจะทำคือการรื้อฟื้นการนมัสการทำให้ใจของคนที่แข็งกระด้างนั้นกลับคืนทำให้คนที่อาจจะ ไม่ได้ติดตามพระองค์อย่างจริงๆกลับคืนมาสู่การเป็นสาวกของพระองค์ท่านเอสรากำลังจะทำสิ่งใหญ่แต่สิ่งที่สำคัญมากๆและคุณสมบัติที่เจ๋งที่สุดในชีวิตของท่านเอสราคืออะไรครับคือการที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ กับท่านพระหัตถ์ของพระเจ้าทรงอยู่เหนือชีวิตของท่าน ในชีวิตของผมนะผมอยากจะบอกว่า มีหลายคน ที่เตะฟุตบอลได้แล้วผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่เตะฟุตบอล แล้วผมก็ เล่นฟุตบอลด้วยความสนุกแล้วผมก็เป็นโค้ชฟุตบอลด้วยผมก็สอนฟุตบอลแต่ไม่ใช่ทุกคนเตะฟุตบอล โดยที่พระเจ้าทรงอยู่กับเขา เอาแค่นี้ก่อน หลายคนเตะฟุตบอลเก่งและเป็นนักฟุตบอลระดับโลกเลยแต่ไม่ใช่ทุกคนที่เตะฟุตบอลแล้วพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขา เวลาที่พระเจ้าสถิตอยู่กับใครนั้น จะเกิดเหตุบางเหตุการณ์ ที่จะใช้เขาเพื่อนำคนอีกหลายคนมารู้จักกับพระเจ้า จะใช้เขาในทางเชิงลึกอาจจะไม่ใช่ด้วยความยิ่งใหญ่ด้วยความประสบความสำเร็จทางด้านเงินทองแต่จะใช้เขาให้มีผลกระทบในสถานที่ที่เขาอยู่จริงๆพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของใคร สิ่งนั้นดียิ่งกว่า สิ่งอื่นใดคุณสมบัติอื่นใด แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีค่าถ้าพระเจ้าสถิตอยู่กับเขาคุณดูในชีวิตของโยเซฟสิครับ เวลาที่โยเซฟนั้นไปทำงาน ถูกไปเป็นทาสแล้วก็ออกไปเป็นคนใช้ ในพระคัมภีร์เขียนเสมอเลยว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือเขาพระองค์ทรงโปรดปรานโยเซฟ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ว่าเขาจะอยู่ในคุกไม่ว่าเขาจะเป็นทาสพระเจ้าค่อยๆ พาเขาขึ้นไปสู่ในสถานที่ที่เขาจะมีผลกระทบ ต่อคนในสังคมได้ พี่น้องครับอยากจะให้พี่น้องได้ อ่านพระคำสดุดีข้อนี้จริงๆถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างบ้าน บรรดาผู้ที่สร้างบ้านก็เหนื่อยเปล่า ถ้าพระเจ้าไม่ได้ทรงเฝ้าอยู่เหนือนครคนยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่า ถ้าพี่น้องสร้างบ้าน โดยที่ไม่มีพระเจ้าเป็นประมุขในบ้าน พี่น้องก็สร้างบ้านก็ได้แค่อาคาร แต่ถ้าเกิดพี่น้องสร้างบ้านโดยพระเจ้าเป็นพระเจ้าของบ้านนั้น จะเปลี่ยนจาก house ไปเป็น home คือเปลี่ยนจากอาคารนั้นกลายเป็นครอบครัว ถ้าพระเจ้าอยู่เหนือนครนั้น นครนั้นก็ปลอดภัย นครนั้นก็ได้รับการดูแลโดยพระหัตถ์ของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าไม่ได้อยู่เหนือนครนั้น คนยามตื่นมาเขาเฝ้าดูอยู่ศัตรูก็มาตียังไงก็มาตี พี่น้องครับในชีวิตของคุณและผม ถ้าชีวิตคุณมีพระหัตถ์ของพระเจ้า ชีวิตของคุณนั้นจะอุดมสมบูรณ์ ชีวิตคุณนั้นจะจะเรียกได้ว่าปลอดภัย ผมอยากจะบอกว่าสิ่งเดียวที่ผมอธิษฐานขอจริงๆในชีวิตของผม คือการที่พระเจ้านั้นสถิตอยู่ด้วย ทั้งในใจในชีวิตในการตัดสินใจ ขอประโยคนี้ประโยคเดียวเลย ที่พระหัตถ์ของพระเจ้าจะอยู่เหนือชีวิตของผม พี่น้องครับ ในชีวิตของคุณก็เช่นกัน ที่เราจะอธิษฐานขอที่เราจะเดินไปด้วยการเชื่อฟัง นี่คือวิธีที่พระหัตถ์ของพระเจ้าจะอยู่กับเรา ศึกษาพระคำมีใช้เวลาเฝ้าเดี่ยวตอนเช้ากินข้าวคุณก็ต้องกินทุกมื้อ ไม่ใช่กินอาทิตย์ละครั้งใช่ไหมเฝ้าเดี่ยวอยู่กับพระวจนะคำอธิษฐานกับพระเจ้า คุยกับพระเจ้าทุกวัน และพระหัตถ์ของพระเจ้าพระวิญญาณของพระเจ้า ในการเชื่อฟังของคุณ ในการเชื่อถือของคุณ พระเจ้าจะสถิตอยู่ด้วย ในเช้าวันนี้ผมอยากจะขอประโยคนี้ประโยคเดียวจริงๆในชีวิตของพี่น้อง ไม่ว่าพี่น้องจะเดินออกไปในหลังจากที่พี่น้องปิด เอ่อ YouTube นี้ หลังจากที่พี่น้องจะออกไปดำเนินชีวิตของพี่น้อง อธิษฐานกับพระเจ้าเป็นคำอธิษฐานนี้ครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระหัตถ์ของพระเจ้า สถิตอยู่กับข้าพระองค์ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์ไม่ขอสิ่งอื่นใดเลย ในทุกการนมัสการ ในทุกการเฝ้าเดี่ยว ในทุกคำอธิษฐาน ขอที่พระองค์ทรงสถิต เดินไปกับข้าพระองค์ ขอที่พระหัตถ์ของพระองค์อยู่เหนือข้าพระองค์ ขอที่พระสุเสียงของพระองค์จะนำข้าพระองค์ และที่พระองค์จะปกคลุมครอบครองเป็นกษัตริย์ในจิตใจของข้าพระองค์ ข้าพระองค์อธิษฐานขอสิ่งนี้สิ่งเดียวในชีวิต ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนฝากผู้ชมทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ฝากแบ่งปันให้กับคนทุกคนเลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีและเป็นพระพรให้กับคนต่อๆไปนะฮะ ยังไงก็ตามนะครับ ฝากติดตามทุกรายการของ cgntv นะครับ แล้วเราจะเจอกันใหม่ ใครอยากคอมเมนต์ ใครอยากจะได้คอนเทนต์ดีๆ ส่งมาให้เราเลยนะครับ ใครอยากมีความคิดเห็นอะไร ส่งมาให้เราเลยนะครับ และเดี๋ยวเราจะตอบกลับไป ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ สวัสดีครับ